ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ในวันนี้ขอนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ นั่นคือ ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยไตลื้ออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวไตลื้ออย่างใกล้ชิด และกิจกรรมสนุกสนานมากมาย โดยกลุ่มไตลื้อเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจาก 12 ปันนาทางตอนใต้ของมณฑลยูนานประเทศจีน และลงหลักปักฐานบริเวณเมืองลวงเหนือ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ โดยที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มีกิจกรรมพาชมบ้านของชาวไตลื้อที่ยกบ้านหลังจริง ๆ มาให้เข้าเยี่ยมชม รวมถึงวิถีชีวิตต่างๆ ทั้งการแบ่งมุ้งนอนของครอบครัวชาวไตลื้อ และยังได้สัมผัสกับการเก็บฝ้ายทอผ้า รวมถึงการเลี้ยงลูกและกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย หากเพื่อนๆสนใจสามารถแวะเที่ยวชมกันได้นะ